อืม ฮ้อน <laughs> โอ้ย เน้นขาไก่พี่น้อง เป็นต้มเส้นและต้มขาไก่เนาะ <laughs> นี่ ขาไก่พี่น้อง อืม ไข่พร้อม โอ้ยสักกัน ใส่พริก พริกเผาทุกคน สดอ่อนๆก่อนนะ ใส่น้ำส้มไปนำ อืม ส่วงไข่พี่น้อง <laughs> เขาก็ส่วงไข่ เผ็ดนะ เป็นไข่ สองมื้อสามมื้อกับยายหลอน <laughs> ยายหลอนก็เป็นไข่คือกัน <laughs> เป็นไข่ทั้งสองคนเลยพี่น้อง <laughs> มื้อวานบ่ได้ลงคลิปครับ เอาต้มเส้นมาส่วงไข่เฮาก็เซาครับเฮาแค่แน่ ก็เลยจัดต้มเส้นซะเลย แต่ว่ายายเพิ่นได้เอาโจกให้เพิ่นเลยล่ะครับ <laughs> ไข่ ไข่ออกพรรษาพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะตีนไก่เน้นๆเน้นๆพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับ ต้มตีนไก่ไอ้ต้มเส้นพี่น้องใส่ตีนไก่พุ่นน่ะ เน้นๆนะครับเด้อ มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันส่วงไข่ <laughs> เมนูส่วงไข่ เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปพี่น้องบ่เห็นพี่น้องเลยเมื่อวานนี่ บ่ได้พ้อกันเมื่อวานนี่ มื้อเช้าเพิ่งไปเพิ่งได้ไปทำบุญ <laughs> ตักบาตรเทโวพี่น้อง มาพี่น้องมา อื้อหือ คักเลยบัดนี้ โอ้ ฮ้อนๆเลย อืม คักเลยบัดนี้ อืม ฮ้อน <laughs> ฮ้อนนะพี่น้อง มือจับต้มจนเปื่อย อื้อหือ แซ่บพี่น้องต้มเส้น เมนูช่วงไก่ออกพรรษา <laughs> ต้มเส้น อืม ไข่เหนียเลยบัดนี้ <laughs> เป็นไข่พี่น้องไข่วัด เสียงมัน เมื่อคืนเนี่ย ว่าระเบิดลง ระเบิดลงเนาะเสียงประทัดพี่น้องบั้งไฟต่ำต่ำมาสั่น <laughs> ทั้งบ้านทั้งทั้งบ้านจะเป็นจังซี่เด้พี่น้องทั้งอีสานประเพณีอีสานทั้ง ที่เขาเอิ้นว่า เอาออกพรรษาเพื่อจุดบั้งไฟนะครับจุดประทัดนะครับ ตุ่มต่ำตุ่มต่ำเลย โอ้โหบ้านพี่น้องเป็นด้วยกันบ่ <laughs> อืม ไข่ ต้มเส้นแล้วต้มตีนไก่เนาะ <laughs> ใส่ตีนไก่หลาย แซ่บเลย ต้มไม่เปื่อย คักเลยพี่น้อง เปื่อย นะเปื่อยจนหลุด กระดูก เปื่อยดีพี่น้อง อืม หมด โอ้ ส่วงไข่แท้นะ <laughs> อืม อ่ะ อิ่มพอดีพี่น้อง กะได้ต้มเส้น ต้มเส้นใส่ตีนไก่เปื่อยๆแซ่บของแท้พี่น้องเด้อกะมื้อวานนี้บ่ได้ลงคลิปนะพี่น้องกะพอดีเป็นไข้นะครับไข้ทั้งสองคนเลยทั้งผมทั้งยายหลอนนะครับครับ เป็นไข้หวัดไข้อยู่สองมื้อสามมื้อพี่น้อง <laughs> ก็มื้อนี้ก็ไข้แน่ล่ะก็โอเคล่ะตอนนี้พี่น้อง ยายหลอนบ่ได้มากินนำเพิ่นกินเพิ่นได้โจ๊กนะครับเอาโจ๊กมาให้เพิ่นกินนะครับ เอากะคลิปนี้ก็ ก็ถือโอกาสนะครับถือโอกาสสวัสดีวันออกพรรษานำเนาะครับเนาะ ผู้ใดไปเฮ็ดบุญก็ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ อ่าผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งเฮ็ดคลิปดีๆนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ